กระทู้ถามเรื่องความเดือดร้อนเกี่ยวกับการใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับท่านชวาลพลเมืองดีนะครับถามท่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับด้วยสำนักงานของรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือ แจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านชาดาไทยเศรษฐ์นะครับเป็นผู้ตอบกระทู้แทนเชิญเชิญท่านผู้ถามนะครับท่านชวาลพลเมืองดีเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมชวาลพลเมืองดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชลบุรีเขตสามพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณรัฐมนตรีที่ได้ความสำคัญเข้ามาตอบกระทู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องการให้บริการน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคแม้ว่าในสายตาของคนทั่วไปที่ไม่ได้ประสบพบเจอกับปัญหาเหล่านี้ด้วยตัวเองหรือแม้กระทั่งผู้มีอำนาจอาจจะมองว่าเป็นปัญหาเพียงเล็กน้อยแต่ท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เขตรับผิดชอบของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ที่มีผู้ใช้น้ำกว่า สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด รายต้องจมอยู่กับปัญหาที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านบึงมีการประชาสัมพันธ์หยุดจ่ายน้ำไม่เว้นวันประชาชนไม่มีน้ำใช้กันข้ามวันข้ามคืน โดยเดือนกันยายนที่ผ่านมามีการประชาสัมพันธ์หยุดจ่ายน้ำไปแล้วทั้งสิ้นสิบสองครั้งแยกเป็นปัญหาเรื่องท่อชำรุดหรือท่อแตกไปแล้วเก้าครั้งระบบขัดข้องสองครั้งปรับปรุงระบบหนึ่งครั้งและในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีการประชาสัมพันธ์หยุดจ่ายน้ำไปแล้วทั้งสิ้นหกสิบเจ็ดครั้งเป็นปัญหาเรื่องท่อแตกไปแล้วกว่าสี่สิบครั้งระบบขัดข้องสิบครั้งปรับปรุงระบบสิบเจ็ดครั้งท่านประธานครับนี่เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยเมื่อเมื่อเทียบกับประชาชนกว่า สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด รายที่รอคอยน้ำไปใช้เพื่ออุปโภคบริโภคโดยพวกเขาต้องเผชิญปัญหาอยู่ซ้ำๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท่านประธานครับ เราเราได้มีการถามผู้ที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบนั่นก็คือการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านบึงก็ให้ข้อมูลมาว่าปัญหาเรื่อง ท่อแตกเป็นเรื่องปกติ เป็นงานประจำไปแล้วเพราะท่อน้ำเพราะท่อน้ำมันเก่ามีอายุการใช้งานมานานมาตรการเดียวที่พวกเขาทำอยู่ก็คือการผลักภาระให้ประชาชนคอยสำรองน้ำไว้ใช้กันเองสรุปง่ายๆก็คือหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบมีหน้าที่เพียงตามแก้ปัญหาจุดนู้นทีจุดนี้ทีไม่มีที่สิ้นสุดจนกลายเป็น งานประจำของการประปาและกลายเป็นปัญหาซ้ำซากไปแล้วครับท่านประธาน ท่านประธานครับ การไม่มีน้ำใช้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากครับท่านประธาน ลูกจะไปโรงเรียนพ่อแม่จะไปทำงานจะอาบน้ำเอาน้ำที่ไหนใช้ครับจะชักโครกจะเอาน้ำที่ไหนล้างครับหรือจะต้องให้เขาหอบผ้าหอบผ่อนไปใช้ห้องน้ำที่โรงเรียนไปใช้ห้องน้ำในที่ทำงานเราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับท่านประธาน นี่เรายังไม่รวมถึงสภาพของน้ำที่มีคุณภาพต่ำมีสีขุ่นมีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ สรุปแล้วนี่เรากำลังย้อนกลับไปสู่ยุคกรุงศรีอยุธยาที่ต้องเอาน้ำในคลองมาใช้อุปโภคบริโภคกันแล้วเหรอครับ เพราะน้ำที่มีคุณภาพก็ไม่มีโอกาสได้ใช้หรือพอได้ใช้ก็มีสีขุ่นมีกลิ่นเหม็น ไม่ต่างจากน้ำในคลองที่คนสมัยก่อนเขาใช้กัน ท่านประธานครับและไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่บ้านบึงเพียงพื้นที่เดียวแต่ฉะเชิงเทราระยองจันทราดหรือทั่วทั้งประเทศเป็นปัญหาเดียวกันหมดครับระบบท่อเก่าผ่านการใช้งานมาเป็นเวลานานย่อมมีความเสื่อมเป็นเรื่องปกติ เป็นเป็นสิ่งที่คนทั่วไปย่อมรู้และผมเชื่อว่าท่านก็ย่อมรู้ผู้บริหารการประปาก็ย่อมรู้แต่ถ้ามัวรอให้เกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยตามมาแก้ปัญหาผมว่านี่ไม่ใช่แนวทางหรือวิธีการทำงานของผู้บริหารที่ดีเขาทำกันหรอกนะครับ ท่านประธานครับ เมื่อเราไปดูที่ต่างประเทศทั้งสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นหรือแม้เพื่อนบ้านเราในอาเซียนอย่างบรูไนเอง ก็ตามประชาชนเขาไม่ต้องมานั่งกังวลกันวันต่อวันหรอกนะครับว่าวันนี้จะมีน้ำใช้หรือไม่น้ำจะไหลออกมามีสีขุ่นมีกลิ่นเหม็นหรือเปล่าเพราะน้ำประปาเขากินได้กันหมดแล้ว แต่ประเทศไทยผมไม่ได้หวังว่าท่านจะทำให้น้ำประปากินได้หรอกนะครับแต่ขอให้มันไหลออกมาและมีคุณภาพมาตรฐานให้ประชาชนได้ใช้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันโดยประชาชนไม่ต้องมานั่งกังวลปัญหาเหล่านี้ในทุกๆวันที่เขาตื่นนอนมา เพราะฉะนั้นครับคำถามที่หนึ่งครับขอฝากท่านประธานถามไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับว่าปัญหาซ้ำซากพวกนี้ที่ประชาชนกำลังเผชิญชะตากรรมอยู่และไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญเผชิญชะตากรรมไปอีกนานแค่ไหนท่านจะมีมาตรการอย่างไรในการแก้ปัญหาซ้ำซากเหล่านี้ โดยมุ่งเน้นไปที่ต้นตอของปัญหาเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ผมต่ออีกทั้งสองคำถามเลยนะครับส่วนคำถามที่สอง ผมอยากจะถามถึงความเป็นธรรมในการจัดสรรน้ำว่าท่านได้จัดลำดับความสำคัญในการจัดสรรน้ำอย่างไรระหว่างจัดสรรน้ำเพื่อให้ประชาชนอุปโภคบริโภคกับจัดสรรน้ำเพื่อให้แก่นิคมอุตสาหกรรมเพราะทุกๆครั้งที่มีการประชาสัมพันธ์หยุดจ่ายน้ำคนที่ได้รับผลกระทบก็คือประชาชนชาวบ้านผู้ใช้น้ำอุปโภคบริโภคแต่ในขณะเดียวกันกลับไม่มีข่าวปรากฏเกี่ยวข้องกับการขาดแคลนน้ำหรือคุณภาพน้ำของผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงานอุตสาหกรรมเลย ทั้งๆที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันแท้ๆ ถ้าท่านจะบอกว่าท่อที่แตกเป็นคนละท่อที่โรงงานในนิคมเขาใช้กันแล้วทำไมท่านไม่ทำให้ท่อของชาวบ้านให้เป็นเหมือนกับท่อที่ใช้แล้วไม่มีปัญหาเหมือนกับในนิคมล่ะครับ หรือแม้หรือแม้กระทั่งตอนที่ประปาประชาสัมพันธ์ว่ามีเหตุขัดข้องที่ระบบจ่ายน้ำต้นทางทำให้ไม่สามารถผลิตและสูบจ่ายน้ำประปาได้ซึ่งต้นทางนั้นก็คืออ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโยธรซึ่งเป็นต้นทางเดียวกันกับที่จ่ายน้ำให้กับนิคมอุตสาหกรรมแต่ทำไมไม่เห็นมีปรากฏข่าวข่าวเลยครับว่า ขาดแคลนน้ำหรือคุณภาพน้ำของผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงานอุตสาหกรรมเลยล่ะครับ ท่านประธานครับ น้ำถือเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตโดยหลักแล้วการจัดสรรน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคต้องสำคัญเป็นอันดับแรกของการจัดสรรแต่ในความเป็นจริงจากข้อสังเกตที่กล่าวมาข้างต้น
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับน้องเออท่านท่านท่านสมาชิกเข้าสู่คำถามนะครับกระชับหน่อยนะครับกระชับครับครับ
อ่าครับ อ่าใกล้ใกล้ใกล้จบแล้วครับ จากจากการจัดสรรน้ำที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ การจัดสรรน้ำเป็นเพื่อทำกำไรให้นายทุนหรือไม่เป็น เพราะประปาส่วนภูมิภาคบ้านบึงก็อยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเช่นเดียวกับโรงงานอุตสาหกรรมแต่ทำไมกลับไม่ได้เผชิญปัญหาเหมือนกันทำไม คนที่ได้รับผลกระทบกลับกลายเป็นประชาชนไม่ใช่นายทุน ท่านประธานครับ คำคำถามที่สามครับท่านประธาน ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปตรวจสอบการบริหารจัดการ น้ำได้อย่างไรประชาชนกลุ่มผู้ใช้น้ำจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดสรรปันส่วนน้ำใน Keyman Water Volume หรือศูนย์ปฏิบัติการน้ำหรือพื้นที่ประชุมใดที่ทางกรมชลประทานตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการน้ำได้หรือไม่ขอบคุณครับทั้งสามคำถาม
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
ครับขอบคุณนะท่านประธาน ผมชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยนะครับในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องขอบคุณ คุณชวาลพลเมืองดีนะครับแล้วก็ต้องขอชื่นชมที่มีความเป็นห่วง แต่ท่านถามสามคำถาม หมดเลยแล้วผมก็ขออนุญาตตอบ ตอบรวมทั้งสามคำถามนะครับ ก็เรียนว่าการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย ของบ้านบึงเนี่ยนะครับผม ซึ่งท่านได้ให้ข้อมูลว่า แตกจำนวนเท่านั้นเท่านั้นเนี่ยถูกต้องครับท่านให้ข้อมูลมาถูกต้องนะครับตรงกันแต่ท่านต้องเข้าใจอยู่อย่างว่า ระยะท่อประปาของทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย กว่ากิโลเมตร หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรนะครับความยาวของท่อของเฉพาะประปา บ้านบึงเนี่ยนะครับเรียนว่าการแก้ปัญหาการหยุดจ่ายน้ำในบางส่วนท่านครับท่านไม่ต้องกลัวครับ เราไม่แบ่งแยกเราไม่บริการนายทุนแล้วก็ให้พี่น้องทิ้งพี่น้องประชาชนตาดำๆให้ลำบากแน่นอน เรียนด้วยความเคารพว่าการแก้ปัญหาในเรื่องของประปาภูมิภาคสาขาบ้านบึงนะครับเราก็มีช่องทางในเรื่องว่าทางเพจ Facebook ทาง ไลน์ นะครับแล้วก็ทั้งมีทั้งสายด่วนไว้แจ้งกับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนได้แจ้งเข้ามาในกรณีที่ท่อประปาแตก ผมเรียนว่า การให้บริการก็มีทั้งเรื่องการ บรรทุกรถบรรทุกน้ำ แก้ความขัดข้องชั่วคราวนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับ ท่านสบายใจได้ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะมีการดำเนินการในระยะต่อไปนี่ก็คือ ตำบลหนองซากอำเภอบ้านบึงวงเงินวงเงินก็ประมาณนะครับสี่สิบสามล้านกว่า แล้วก็ ตำบลบ้านบึงเองนะครับในอำเภอบ้านบึงก็อีกสี่สิบห้าล้าน ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงก็วงเงินงบประมาณอีกสิบล้าน ตำบลหนองอีลุนอำเภอบ้านบ้านบึงก็วงเงินงบประมาณอีกสี่สิบล้าน ตำบลเขาศกอำเภอบ้านบึงก็ วงเงินงบประมาณอีกห้าสิบหกล้าน ผมเรียนนี่คืองบประมาณที่จะลงไปในเฉพาะของเอ่อการประปาของบ้านบึงนะครับซึ่งมีปัญหาอยู่เราเข้าใจนะครับแต่กรณีท่อเก่าเนี่ย ท่านต้องรู้ว่าท่อเก่าเนี่ยยังไงก็ต้องแตกนะครับยังไงก็แตกก็ต้องแก้ไขนะครับเรียนด้วยความเคารพแต่งบประมาณพวกนี้ได้ร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคของอำเภอบ้านบึงที่จะเข้าไป แก้ไขนะครับวงเงินงบประมาณก็รวมแล้วก็สองร้อยกว่าล้านนะครับผมคิดว่าปัญหาก็น่าจะดีขึ้นและในส่วนของ เอ่อ เรื่องการจัดสรรจัดสรรน้ำนะครับ ท่านสบายใจได้ครับเป็นธรรมครับแล้วก็พี่น้องประชาชนก็สามารถติดต่อสอบถามเสนอแนะการดำเนินงานของกปภ.ผ่าน พี ดับเบิลยู เอ นะครับ Contact Center ซึ่ง ช่องทางอื่นๆอีกประมาณสิบเอ็ดช่องทางรวมทั้งเพจ Facebook นะครับขององค์การประปาแล้วเราจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ บาร์ก็คือสิบเมตรต่อน้ำอย่างต่อเนื่องเรามี ระบบการจ่ายแรงดันเท่ากันทุกส่วนครับไม่ว่าของพี่น้องประชาชนไม่ว่าของนิคมอุตสาหกรรมนะครับผมไม่ยอมแล้วครับที่จะให้นิคมอุตสาหกรรมมาเอาเปรียบพี่น้องประชาชนเราต้องสร้างความเป็นธรรมท่านสบายใจได้นะครับตรงนี้นะครับขอให้ท่านสส ท่านสสได้ได้เข้าใจว่า ผมไม่ยอมให้เกิดขึ้นแบบนั้นแน่นอนนะครับเราต้องดูแลแล้วผมก็เป็นสสบ้านนอก นะครับผมเนี่ยสสบ้านนอกมาจาก พี่น้องประชาชนบ้านนอกแท้ๆเลยรู้และซึ้งถึงปัญหาของการประปาส่วนภูมิภาคซึ่งในนโยบายของเรานะครับในครั้งนี้เราจะปรับปรุงการประปาทั่วประเทศแล้วเราจะทำให้น้ำประปาเป็นน้ำดื่มดื่มได้ครับ ท่าน สบายใจได้นะครับ กรณีน้ำ ทุกทุกน้ำทุกหยดที่ออกไปผมให้สำรวจค่า พี เอช สองจุดห้า นะครับคือ ว่ามันมีคุณภาพที่จะให้พี่น้องประชาชนใช้ได้หรือไม่อันนี้เราเราตรวจสอบค่า พี เอช ตลอดเวลานะครับว่าค่า พี เอช นั้นเป็นอย่างไรแล้วก็มีระบบวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบตลอดนะครับแล้ว การที่ท่านถามว่า จะ ไปได้ทั่วไหมนะครับ การประปาส่วนภูมิภาคนั้น มีเขตจำนวนสิบเขตนะครับแล้วยังมีสาขาอีกสองร้อยสามสิบสี่สาขาสามร้อยห้าสิบห้าหน่วยบริการครอบคลุมพื้นที่เจ็ดสิบสี่จังหวัดนะครับในส่วนของภูมิภาคนะครับอย่างจังหวัดที่อยู่ในปริมณฑลเขาก็จะมีการประปานครหลวงดูแล ถามว่ามันครอบคลุมไหม มันครอบคลุมครับแต่ พี่น้องประชาชนยังไม่ได้ทั่วถึงนะครับเนื่องจากงบประมาณซึ่งเราก็ได้ดำเนินการในปีงบหกเจ็ดและหกแปดเรียนว่าผมเพิ่งมาอยู่เดือนเดียวนะครับผมแล้วผมมาจากนายกเทศมนตรีครับท่านทำน้ำประปาที่อุทัยธานีมาตลอดระยะเวลาแปดปีนะครับแก้ปัญหาที่อุทัยธานีได้นะครับโดยที่ตั้งแต่ยังเป็นแค่นายกนะครับเรียนว่าตรงนี้ท่านสบายใจได้เลยนะครับท่านชวานสบายใจได้ว่าเราไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำเราไม่ให้น้ำซึ่งเป็นน้ำของประชาชนโดยทั่วไปไปให้กับผู้ใดผู้หนึ่งหรือให้องค์กรอุตสาหกรรมมาเอาเปรียบพี่น้องประชาชนเราก็ต้องดูแลอุตสาหกรรมแล้วดูแลพี่น้องประชาชนได้แล้วปีนี้สำหรับบ้านบึงในหกเจ็ด หกแปดนะครับเราก็นำงบประมาณลงไปอีกสองร้อยกว่าล้านหวังว่าท่านคงจะสบายใจได้นะครับผมและเรียนด้วยความเคารพว่าถ้ามีปัญหาที่ไหนแจ้งกับผมได้นะครับพี่น้อง ท่านที่เป็นสสท่านไม่ต้องแจ้งหรอกครับกับประปาเขตกับประปาพื้นที่ท่านเป็นผู้แทนราษฎรแจ้งกับนายชาดาได้เลยครับผมเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่รับผิดชอบประปาภูมิภาคโดยตรงนะครับท่านแจ้งกับผมได้เลยตรงนะครับว่าตรงไหนมันมีปัญหาอย่างไรและจะลงไปแก้ไขให้ตอนนี้เพิ่งมาหนึ่งเดือนกำลังดูแผนผังอยู่นะครับใจเย็นๆครับไม่ต้องห่วงด้วยความเคารพครับ
ครับท่าน คำถามหมดยังครับ หมดหมดคำถามถามรวดสาม
อ่าคำถามหมดแล้วครับแต่ว่าก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีชาดาที่ให้ความห่วงใยเรื่องน้ำประปาด้วย
ฝากฝากนะครับ
ยังไงก็ฝากย้ำปัญหาเรื่องท่อประปาแตกที่ท่านชาดาได้แจ้งว่าท่อเก่าเป็นเรื่องปกติที่จะแตกแต่ขอบข่ายของการประปาบ้านบึงที่ท่านชาดาได้ให้ข้อมูลว่ามีความกว้างถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรอ่าผมอยากตั้งคำถามว่าถ้ากว้างมากขนาดนี้การประปาในสัดส่วนของบ้านบึงดูแลได้ทั่วถึงหรือไม่แล้วสามารถทำให้โครงข่ายเล็กลงกว่านี้ได้หรือไม่เพื่อให้ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงขอบคุณมากครับ
ครับท่านรัฐมนตรีจะตอบอีกนิดไหมครับ
ครับ ขอบคุณท่านประธานครับก็เรียนว่า ท่อที่อยู่ในดินเนี่ยนะเราเราต้องยอมรับความจริงนะมันมันมันยาวมากนะครับเรา จะต้องใช้เงินจำนวนมากแต่ก็จะเป็นการปรับปรุงเข้าไปแล้วก็ในส่วนของที่ผมบอกว่างบประมาณในปีหกเจ็ด หกแปดที่ลงไปก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของปัญหาพวกนี้ออกไปนะครับผมไม่ให้ไม่ให้เกิดการแตกซ้ำซ้อนเราก็จะเปลี่ยนท่อบ้างบางส่วนแล้วก็ขยายเขตนะครับเรียนด้วยความเคารพครับผม
ครับก็ถือว่า นะครับ